สวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนครับผม อยู่กับผมครับช่องคนพันหมานครับ มา จอบ ยิงปลาเด้อพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินบ่ครับผม สิมีแต้มให้พี่น้องในเบื้องในชมบ่ครับผม จังใดก็มาคอยลุ้นคอยชมเบื้องนะครับผม เบื้องแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับเด้อ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมาเบื้องน้ำกันครับผม มีตัวมีแต้มให้พี่ให้น้องในเบื้องในชมบ่ครับผมไปครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณครับมึงเด้อ โอ้ยอย่าว่าบ่โดนเถอะ สายบ่เรียนครับ โอ้โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่ครับโดนอยู่ โอ้ที่แรกว่าคิดว่าบ่โดนครับ ได้โดนอยู่ตัวนี้ ถืออยู่ครับถืออยู่ มา มามันหมานครับมันหมาน ใส่ละคือเหลียวบ่เห็นน้อบาดนี้ ถือใส่น้อ เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน ถือใส่ เห็นแต่ได้บ่ โอ้ถือบ่นี่ปันไดครับ สงสัยจะต้องได้ลงเอาแล้วครับผม ไปครับลงข้างล่างครับผม มาพี่น้อง ต้องลงเอาครับ โอ้ถือมินเดียวพี่น้องเลย แจ๋วครับผม ถือน้อยเดียว ครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อน มา จังใดก็ได้ได้บ้านี้ ไป มาแล้วบัดนี้พี่น้อง ครับผม ใส่งามครับ ไปเดี๋ยวรุ่นกันต่อครับผม พุ่นครับพุ่น เรียบร้อยครับเรียบร้อย สายเลียนครับสายเลียน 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 โอ้ยของอะไรบาดนี้ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ติดแล้วครับ งานงอก งานงอกแล้วงานงอกแล้ว กวางแล้วพี่น้อง หำเปียก ของจนได้พี่น้องของจนได้อยู่แล้วครับ พุ่นละเอาไว้ก่อนครับ ไปเดี๋ยว ขึ้นกระบอกไม้ครับ ได้แดด นี่ครับนี่นี่นี่ โดนบ่ โดนบ่ อ๋อโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดน โดนอยู่ครับโดนอยู่ อู้ถากหลัง ตาย มาครับมา โอ้โหเก็บขาด เก็บขาดครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว เก็บรุดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ได้เตรียมครับ เก็บก่อนเก็บก่อน อึ๊บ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  เก็บก่อน ใส่ในนี่รถเพียงเลย มีถุง ใส่ถุงก่อนครับใส่ถุงก่อน เอา แก้ว มา ลุ่นตัวครับ เรียบร้อยบ่ เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยสายเลียนแล้ว สายเลียนแล้วสายเลียนแล้ว อย่าของเด้ออย่าของเด้อ เอามา สาวไว้ก่อนครับสาวไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปของ มามา มา มาแล้วครับมาแล้ว ครับผม ครับใส่งามๆใส่เล็กๆเฮ็ดปลาแดดเดียวครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่ โอ้ย อยู่ไกลๆพุ่นนะ ลองมือเปียงนะ ลองครับ ถือบ่ ถือบ่ เอาถือเฉยครับถือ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  ถือครับถือ เออมา มา ถือครับถือ อย่าหลุดเด้อ โดนโดนโดน โดนแล้วครับเต็มเต็ม หึ หลุดบ่ หรือว่าปลาหลุดเด้อ มา โอ้ ผลงานครับผลงาน นี่ครับ ขออนุญาตเก็บปลาสักครู่ครับผม ครับลอง เรียบร้อยครับสายเลียน เรียบร้อยครับสายเลียนแล้ว สาวคนสาวคนครับสาวคนมันจะคล้อง มา โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ มาเรียบร้อย ถึกว่าเต็มซะแหม มา เก็บมา อู้ขาดขาดขาด ใส่ถุงก่อนครับใส่ถุงก่อน มา ใส่ถุงแล้วบาดนี่ เก็บมาอีกหนึ่งแต้มครับผม เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผม ผมก็จะเข้าบ้านครับไปหากินข้าวกินน้ำนะครับผม หิวข้าวหิวน้ำนะครับผม ก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม ว่า ทางเบิดได้จักแต้มเนาะครับผมได้จักโตเนาะครับหรือว่าจะ ร่วมไปเลยนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ปลาก็เริ่มบ่ค่อยขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้อง มานับผลงานให้เบิ่งครับผม ผลงานที่ได้ครับผม นี่ก็จะเข้าบ้านนะครับผม นี่ครับ จะบ่ได้เอาออกจากถุงให้เบิ้งนะครับเด้อจะนับอยู่ในถุงเลยครับผม แต้มที่ได้นะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ทั้งเบิดแปดแต้มครับผม ตัวใดที่มันบ่ได้ช็อตก็จะว่ากันนะครับเด้อ บางตัวก็บ่ได้มีตอนยิงครับผม ตัวที่มีช็อตก็มีครับผมตัวที่บ่มีช็อตยิงก็บ่มีครับผม จังใดก็ ฝากผลงานนะครับผมนี่นะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณโล โลครึ่งครับน่าจะได้โลครึ่งถึง โลเจ็ด น่าจะประมาณนี้ครับ ให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมว่าผมจะเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับผมผมก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีสุขุสุขคนครับผม